สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นเกม นะครับ เยี่ยม
มูโตเป็นเหยื่อของมัน สัญญาณแสดงถึงการเรียก มันจะเรียกนักล่าทำไม
โอ้ยแหลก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 
เปล่าไม่ใช่ เขาคิดว่าก็อดซิลล่าแค่คอยฟังอยู่ มูโตกำลังเรียกหาอย่างอื่น
ถ้าไม่เสียงอะไรรบกวนขออภัยนะครับ เอาเอาทำไม
บุกการค้นหาไปที่เนวาดา เนวาดา ทำไมมันถึงจะไปเนวาดา
แต่ไม่น่าใช่ มันเป็นไปไม่ได้
เนี่ย
อะไรเป็นไปไม่ได้
ตอนนั้นมีสปอร์อีกก้อนที่สมบูรณ์ถูกค้นพบในฟิลิปปินส์
นี่ไอ้
แต่เราผ่ามันเพื่อตรวจแล้ว
นี่ นี่
ทดลองทุกอย่างอยู่หลายปี
นี่ นี่นี่นี่เอา
คุณเป็นคนยืนยันเองว่ามัน
เร็วจัด
มันหยุดเติบโตแล้ว
อาจจะไม่แล้วก็ได้
ก็ดิ
สปอร์นั่นตอนนี้อยู่ไหนแล้วด็อกเตอร์
มันมีกัมมันตรังสีสูง มันถูกเก็บไป พวกอเมริกัน
เอา
พวกเขา พวกเขา
ด็อกเตอร์มันอยู่ไหน
กวนอีก
ที่ที่พวกคุณทิ้งขยะนิวเคลียร์ยังไงเล่า
เกิดเพื่อน ล่างไปแล้วไม่รวมขี้เกียจรวม
อะไร
ไม่ต้องรวมเข้าไม่ต้องรวม
เล่นเล่น
น้องกันสุดหล่อเอ้ย กาก
ตอนนะ
เอาบวกบวกบวกนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สู้ๆนะ
ดุ่ม
เออ
ไอ้คนมันหล่ออย่างนี้เนี่ย
อย่า
เอาไปดิ รอสักอันวิ่งเหรอ
ตอนแรกผมเล่น
ยักษ์ขาที่เก็บขยะนิวเคลียร์
ไป
ชวนมันด้วย
เฟรมเล่นอะไรอยู่เฟรมเล่นยังเอาวีอ่ะ ขอโทษนะว่าถ้ามีเสียงอะไรขอรบกวนนะครับ
นั่นแหละ
โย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 
ไม่ให้
อะไรอะไร อะไร อะไร อะไรอะไรอะไร
ชื่อ
เฮ้ยโอ้อ่อน
เออเออ
อ่อนนะอ่อนอ่อนนะท่านผู้ชม โอ้ยน่าเบื่อ อีกันไม่เล่นอีกันไปไหนนั่นอะ
ไทยอังกฤษไทยอังกฤษ
ออกไปแล้วไอ้ตัวนึง
ดังตะดังตะดังดังตะดังตะดัง อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมอย่าลืม
วงด้วย
อย่าลืมเอือ กัดไอการต้องติดตามด้วยการไอการ
การคุกคามในเวกัส
ไม่รู้เราไม่รู้ไปกี่คนถามว่าก็คือจะไม่ดูกันไหน
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะไอการ กันทรากรจะเยี่ยมกันทรากรจะเยี่ยม กันทรากรจะเยี่ยมกันทรากรจะเยี่ยม กันทรากรจะเยี่ยมกันทรากรจะเยี่ยม
แล้วก็ลง
ชื่อนี้ก็จำไม่ได้กันทรากรจะเยี่ยมกันทรากรจะเยี่ยม
เออก็ลงแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ลงนะ
กันทรากรจะเยี่ยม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 
เกมศูนย์ศูนย์หนึ่งแต่ว่าคลิปน่าจะลบไปหมดแล้ว
กันทรากรจะเยี่ยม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 
งั้นเริ่มลงใหม่ไปเลย
กันทรากรจะเยี่ยมกันทรากรจะเยี่ยม มีเสียงนะครับรบกวนดังหนักเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา
เอาไปกันทรากรจะเยี่ยม
กัปตันกล้องทางอากาศมีภาพหมูโตตัวขอดูภาพหน่อยสิครับ
โอ้ยโอ้ย
ไม่แน่ใจน่าจะ
ผม
พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า
มีหรือเปล่า
ถ่ายไว้เมื่อห้านาทีที่แล้ว ตาย
เออใช่วอร์มแบบลบลบคลิปไปหมดแล้ว
เฮือตายแล้ว
ขอดูทุกภาพที่เรามีอยู่
เปมลง ยูทูบ ป่ะน่ะ
เป็นศูนย์หนึ่งภาษาอังกฤษ
ใหญ่กว่าอีกตัวมาก
แต่ว่าตัวนี้ไม่มี
P R A M E
คนละเพศ กันเหรอ
P R A M E ท่านผู้ชม
มันเป็นตัวเมีย
ช่องของเปมนะครับ
M E
E P R A M E
M E
O ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
คงเป็นสัญญาณเรียกหา
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ตัวเมียหยุดการเติบโตไว้
P R A M E ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
จนกว่าตัวผู้ จะโตเต็มที่
ตอนนี้พวกมันออกหา
ต่อไปแล้วฉันนะ
ไม่จริงใช่ไหม
M E P
เออนั่นแหละลบไปหมดแล้ว
E เปม
และตอนนี้แบบจำลองบ่งชี้ว่าเป้าหมายทั้งสามตัวกำลังจะมาพบกันที่นี่
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่านไม่ออกนะ
อ่าวซานฟรานซิสโก
ไฟไฟไฟ
กัปตันเราเตรียมหัวรบ
เออเดี๋ยวอัดด้วย
ที่สอง
นิวเคลียร์บรรจุตัวตั้งเวลาใส่ลงเรือ
กัน ต้องได้เอ็มวีพี
และส่งออกนอกชายฝั่งไปยี่สิบไม้ล์
ให้ได แขก วี ไอพีเอ้ยไม่ใช่เอ็ม
รังสีจะล่อหมูโตออกไป
วี พีเอ้ยถูกถูกแล้วเอ้ย
ไม่ต้องวางสายแล้วมั้ง
และหมูโตก็จะล่อก็อดซิลล่า
ไอ้กันเอ้ยโอ้โห
แล้วเราจะถูก ผู้ใช้มีความเสี่ยงน้อยที่สุด
ล่านะ ได้ ได้ได้
เนี่ยกำลังโหลดอยู่
มันกินรังสีเป็นอาหาร
ถูกต้อง
ได้
เราถึงต้องใช้ระเบิดเป็นเหยื่อล่อและฆ่าพวกมันด้วยพลังระเบิดที่แรงที่สุด
ได้ ได้
อ่ะ
เสี่ยงมากเลย
ด็อกเตอร์แต่คุณมีแผนอื่นที่ดีกว่าแล้วก็ผมยินดี
แล้วแต่
ก็แล้วแต่
รับฟัง
ท่านนายพล
โอ้โหโอ้โห
โหลด
ว่าไงด็อกเตอร์
โหลดอยู่แป๊บนึง
โกจิร่าอาจจะเป็นคำตอบ
ลงกลุ่ม
ผมเชื่อว่ามันมาเพื่อที่จะสร้างความ
รออีกแป๊บหนึ่งไปชวนมันก่อนเถอะ
มันเอาชนะพวกนั้นได้
ไปอย่าเพิ่งเล่นนะ
แล้วไงเราแค่ยืนรอดูงั้น
ใครฆ่าได้เยอะสุด
ผมเสียใจด็อกเตอร์
วะ
ผมยอมเสี่ยงไม่ได้
หกกันแล้วเหรอ
สั่งให้เตรียมหัวรบและส่งอากาศไปนอกชาย
ทำไมถึงเล่นเรื่องนี้เอ๊ะไอการอ่อนนะไอการอ่อนแต่ฆ่าแค่หนึ่งเอง
เออใช่ป่ะ
วายวายวายไอการอ่อน
เอ้ยวอมโทรมานั่นแหละ
วายวายวายการอ่อน วายกันอ่อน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 โอ้ยไปอ่อน
ด็อกเตอร์ผมรู้นะว่าคุณไม่ แต่เรื่องสำคัญสุดของผมคือปกป้องประชาชน
อัดยัง
อ้าวอะไรเนี่ย
อ๋อ
ตุ่ม
ไม่อยาก เออ
ตุ่ม
ตรงจุดเดิม
ใช่
ขาดเฉยเลย
แปดโมงสิบห้าในตอนเช้า วันที่ สิบหก สิงหา
อย่าเพิ่งวางสาย
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวจะจับ
ฮิโรชิมา
มันเป็นของพ่อผมเอง
รู้จัก
ต่อไปจะเบ้าจะเบ้าจะเบ้า ไม่ต้องเผือก
เอาละฟังทางนี้เรามีจดหมายใหม่
ไม่
มีคำสั่งใหม่ เตรียมชุดและอุปกรณ์
เฮ้ยเทคนิค มีข่าวอะไร
มีสัตว์ประหลาดอีกตัวโผล่ในเนวาดานะครับ
เดินไป นั่นนะนั่นนะนั่นนะ นั่นนะนั่นนะ แบกแล้ว เร็วเลย แน่ เป็นเฉย
โลนพาย
เหมือนว่าตาย
แคลิฟอร์เนีย
อ้าว อืม อ้าว รอดเฉย ลงมาท่านผู้ชม จบงงแต่ตายห่าเนี่ย ไม่ได้ เอ็ม วี พี แต่ก็มี เอ็ม วี พี อยู่แล้ว งอยกัน อยากโดนใช่ไหม อยากโดนกันใช่ไหม แต่ตอนนี้ต้ม
โหลดเสร็จตั้งนานแล้ว
ว่าภายในใจแต่ว่าเธอแค่ไหน
ไปเล่นยัง
แป๊บนึงการชนะแล้ว
ถ้าได้เห็นการประชุม
รอแป๊บนึงให้ปันบอก
เนี่ยนะ
เรียกเพื่อนอยู่ลง YouTube อี พี หกเนอะเนอะเนอะ
ฮะ ถามใคร ปะลองถาม
อัดอัดอัด
อัด
ครั้งสุดท้ายที่
บอกความว่าภายในใจจะว่าเธอแค่ไหน
เชี่ยวชาญเรื่องนี้
เออ
เหือตายนะไอ้กันอยู่ไหนไอ้กันไอ้กันกากไอ้กันกากไอ้กันกาก
เล่นเกมอยู่ เล่นเสร็จยังไงปัน
ก็เสร็จแล้ว
อาร์ โอ วี
ไอ้กันกากเอ้ย
รถไฟนะ
กันกากกันกากกันธนากรจะเยี่ยม
เออชัวร์แล้วเปล่า
คนดีมีเงินช่องกูจบ
แซมเดี๋ยวแม่โทรมาหานะ
ไม่ให้กันกันไอ้กันไอ้กันวิ่งมา
มีอะไรให้ช่วยไหม
เฮ้ย แข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่าเปล่าเปล่า
เราไม่อยากสวัสดี
ป้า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 มาเอือชน
บอกให้เขารอแป๊บนึงนะ
อ้อไปไหนน่ะ
ไอ้บ้าเร็ว
โบรีบจังเลย
ๆอ่ะ เร็วสิเร็วสิเร็วเร็ว
กูไม่เล่นกับมึงแล้ว
เร็ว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  เออเดี๋ยวไปเปิดดูดีกว่า ชื่อคลิปภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ไว้จะโทรตามหาคุณไปดูว่าคุณโอเคหรือเปล่า ฉันพาแซมมาอยู่ที่นี่
ฉันอยากเกิดขึ้นอยากให้เกิดขึ้นเรื่องอย่างนี้ รักช่วยกูด้วยเลย มา
หลับไม่เสร็จ
เราตีกันเลย เอาคิว
ปั้นเสร็จยัง
ยัง จะใกล้
ปั้นเสร็จแล้ว
ไม่เชื่อดูเลย ใกล้จัด ใกล้จะตายก็ว่าได้
จะหลับแล้ว
หลับก็หลับไป
ไม่เอาไม่อยากอยู่บ้าน
ตายละ
อืมจริง วอม
เสร็จแล้ว
ได้ยินเสียงไหมเนี่ย
ขอจบกันแค่นี้ครับ บ๊ายบาย